เพื่อนเขาไม่ดูหนังอะไรนะลูก
ไม่ดูหนัง เดี๋ยวมัน
หนัง
เขา เพื่อนเพื่อนเขาไม่ดูหนัง เดี๋ยวมันฝันร้ายเดี๋ยวเราขี้กลัว
หนังผี
หนัง
หนังผี
หนัง
หนังผี
หนัง
ผี ผี
ผี
เออ ผอพึ่ง
ผอหึ่ง
ผอพึ่ง
ผอหึ่ง
ผอพึ่ง
ผอหึ่ง
พึ่ง
หึ่ง
เป็นแผล
หึ่งเป็นแผล
เป็นแผล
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 แผล
แผล
ไม่ใช่แผล ไม่ใช่แห่ลูกแผล
แผล
หนังผี
หนัง
หนังผี
หนัง
หนังผี
หนัง